สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจับจะพามากู้ลอบเด้อนะครับผม ซุกไว้อยู่ตรง เรียกว่าทางน้ำไหลนะครับ ตรงโอรตรงไอ้ เรียกอะไรนะท่อปากท่อนะครับ นี่พี่น้อง เห็นตูดมันเปิดอยู่เดี๋ยวดูพี่น้อง ปลาอะไรโอ้พี่น้อง เหมือนปลานิลครับใหญ่มากโอ้ย พี่น้องเอ้ย ดู ติดอะไรเนาะ นิลครับยักษ์ใหญ่เลย ใหญ่จริง พี่น้อง เกือบ2 โลนู่นแหละ เข้าคู่ครับปลานิล พี่น้อง ดู ยอด ฝนก็ไล่ ปลานิลก็เข้ามันนี่ พี่น้อง <laughs> สุดยอดครับผม นี่ สุดยอดจริงๆ ปลานิลยักษ์ใหญ่เลยนะครับไซส์นี้โอเคครับผมฟ้ามาแล้วนะครับดูฝนมาไล่มาจากด้านหลังเดี๋ยวอุสตับจะเก็บปลาเนาะแล้วก็จะวางลอบคืน ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับปลานิลใหญ่โบโบครับผม นี่พี่น้อง มีเต่ามีปลาช่อนปลานิลนะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับผม